ถาอวถาปัจจัยโหติย่อมลงสุเตนะด้วยสูตรอิติว่า สัพพนาเมหิปการวจเนตุถา อิติดังนี้ ถาอันว่าถาปัจจัย โหติย่อมลงสุเตนะด้วยสูตรอิติว่าสัพพนาเมหิปการวจเนตุถาอิติ ดังนี้ตัดบทครับมีกี่บท1 2 3 4 4บท ตัดบทครับสัพพานาเมหิติเอกังปะทังปการวจเนติเอกังปะทังตุติเอกังปะทังถาติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทวิภาควเสนะจตุปะทมิทังสุตันติทัตตพังสัพพานาเมหิติเอกังปะทังปการวจเนติเอกังปะทังตุติเอกังปะทังถาติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทวิภาควเสนะจตุปาทามิทังสุตันติทัตตพังสัพพานาเมหิติเอกังปะทังปการวจเนติเอกังปะทังตุติเอกังปะทังถาติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทวิภาควเสนะจตุปาทามิทังสุตันติทัตตพัง ถาอันว่าถาปัจจัย ถาว่าถาปัจจัย ตุ ตุ และ ปัจจัยอื่นๆ ตุและปัจจัยอื่นๆ โหติย่อมลงปรังในเบื้องหลัง สัพพนามิหิจาก สรรพนามทั้งหลาย ปการวจเน ในอัต อัน กล่าวซึ่งปการะ หรือแปลว่าแสดงครับในอัตอันแสดงซึ่งปการะ ฐานวัฏาปัจจัยตุและปัจจัยอื่นๆโหติย่อมลงปรังในเบื้องหลัง สัพพนาเมหิจากสรรพนามทั้งหลายปการวจเนในอัตที่กล่าวซึ่ง ปการะ ส่วนนี้เป็น ปัจจยวิธิสูตร สูตรนี้นะลงทาปัจจัย สูตรที่แล้วนะลงทาปัจจัยในอาวิภาคะนะ คือส่วนหรือกลุ่ม แต่สูตรนี้กล่าวถึงการลงถาปัจจัย ท้าย สรรพนามในอัตปการะครับ ในคำว่า สัพพนาเมหิในสูตร ห้ามนามสองประเภทนะ หนึ่งสุทธนาม สองสังขยานาม สุทธนามคือนามนามที่แสดง ถึงชื่อนะอาจจะเป็นชื่อเฉพาะหรือ ชื่อทั่วๆไปนะครับชื่อเฉพาะก็เช่นเทวทัตกับ ทั่วๆไปคือ ปุริสะนะครับปุริสะนะ สังขยานามก็คือนามที่แสดงจำนวนนะ เอโก นี่ เป็นต้นครับหรือทเวเป็นต้นนะ เพราะนั้น สัพพนาเมหิเนี่ย ระบุถึงเป็นตัวสรรพนาม สรรพนามเนี่ย ในกัจจยนิสยานี่ พวกฉบับ ต้องเรลงนะ กล่าวถึงสรรพนามที่ลง ถาปัจจัยนะครับ มีทั้งหมด8ตัว คือสัพพะอุภยะอิตระอัญญะอัญญตระอัญญตมะยะและตะนะแต่ท่านอาจารย์ผู้แปลบอกว่า หลังจาก อัญญตระและอัญญตมะเนี่ยมัน น่าจะไม่มีนะ เพราะนั้นจึงมี เพียง6ศัพท์เท่านั้น คือสัพพะอุภยะอิตระอัญญะยะตะครับที่ลงถาปัจจัยได้นะ ตัวนี้ก็กำหนดเอานะครับเพราะนั้น ถาปัจจัยลงหลังจาก สรรพนามในอาจปการะนะ นอกเหนือจากนั้นครับ ตัวสูตรกล่าวถึงถาปัจจัยแต่จากศัพท์รวบรวม ในความที่สูตรไม่ได้กล่าวนะ ก็คือตรงนี้นะครับ ถาตาอันว่าถาตาปัจจัย โหติย่อมลง โหติย่อมลงปรางนายเบื้องหลังสรรพนามเมหิจาก สรรพนามทั้งหลาย ปการะวจเนในอัต ที่กล่าวซึ่งปการะ ตุกาเรนะด้วย ตุศัพท์ จะด้วย ถาตาวะถาตาปัจจัยโหติย่อมลงปรางในเบื้องหลังสรรพนามหิจากสรรพนามทั้งหลาย ปการะวจเนในอัต กล่าวซึ่งปการะตุกาเรนะด้วย ตุศัพท์จะด้วย เพราะนั้นตรงนี้ตุศัพท์มีอัต อวุตะสุตยะรวบรวมในความที่สูตรได้กล่าวสูตรกล่าวการลงถาปัจจัย รวบรวมการลงถัตตาปัจจัยหลังสรรพนาม อุทารณังอันว่าอุทาหรณ์ยถาเช่น สัพโพปกาโล สัพพถา สัพเพนะปการเรนะวา อีกอย่างหนึ่ง โดยประการ ทั้งปวงสัพพถาชื่อว่า สัพพถาครับ ลงกี่วิภัตเนี่ย ลงกี่วิภัต สองวิภัตคือปฐมากับตติยา เอวังเหมือนกัน อัญญทัตตา ตัวนี้เป็นอุทาหรณ์ของใครครับของการลง ทัตตาปัจจัยหลังสรรพนามในอาจ ประการะเหมือนกันนะ เพราะ ตรงนี้เขากล่าวการลงถาปัจจัยหลังสรรพนามตรงนี้กล่าวการลง ทัตตาปัจจัยหลังจากสรรพนามในอาจประการะเช่นเดียวกันนะ ดูคำอธิบายนิดหนึ่ง นอกจากอุทาหรณ์ที่ท่านแสดงนะ นี่ ทัตตาวจาลงหลัง ตะสรรพนามและยะสรรพนามนะ ยะทัตตา ยะทัตตานะตาทัตตา ยะทัตตาแปลว่าโดยประการใด ตะทัตตาโดยประการนั้นเดี๋ยว เราเห็นแต่ยะถา ตถานะ เดี๋ยวไปเจอ อ้าวทัตตามาได้ไงเนี่ย เอามาดูนะครับนี่อุทาหรณ์นะที่ท่านแสดงกันอยู่สองวิภัตคือ ปฐมากับตติยา ทารุสิทธิแสดงรู้ว่าโสปกาโรตถา โดยประการนั้นชื่อว่าตถาตังประการังตถาซึ่งประการนั้นชื่อว่าตถาเตนะกาเรนะตถาโดยประการนั้น ชื่อว่า ตถา โดยประกอบวิภัตสามหมวด คือปฐมาทุติยาและตติยาทั้งนี้เพราะบทที่ลงถาปัจจัย อาจลงได้ทั้ง7หมวดเลยครับวิภัตอ่ะ ท่านแสดงคร่าวๆเฉยๆนะครับ เพราะนั้น ลงได้7หมวดก็จริงแต่รูปสำเร็จ เหมือนกันเพราะว่า เขาสำเร็จเป็นนิบาตใช่ไหม เมื่อลงวิภัตแล้วก็ลบเสียเพราะเป็นนิบาตครับ แต่ว่าเรียกว่า อภิญญานะเรียกกลุ่มใหญ่นะครับ คัมภีร์ ดังกล่าวจึงแสดงด้วยวิภัตหมวดต่างๆในรูปเพื่อปรากฏ ข้อความนี้ครับ แต่คัมภีร์นี้แสดงรูปวิเคราะห์โดยประกอบ วิภัตไว้สองหมวดคือปฐมากับตติยา ท่านผู้แปลเข้าใจว่าการที่ท่านแสดงเช่นนี้เนื่องจากว่าบทที่ลงถาปัจจัย มักนิยมใช้ในอาจ สองหมวดนี้เท่านั้น เอาที่ใช้เยอะครับ ที่เหลือหมวดอื่นคือใช้น้อยท่านจึง ระบุเพียงวิภัตติสองหมวด ที่แสดงไว้ข้างต้นนะ เพื่อแสดงข้อความนี้ครับ ก็จบนะ จบเลยคือ อันไหนที่ ใช้น้อยหรือ ใช้ไม่มากท่านไม่แสดงครับ นะฟิวนะ แสดงก็สองวิภัตติ สองวิภัตติเนี่ยใช้เยอะ ยะถา โดยประการใดนะ แปลว่าโดยประการใดมากกว่า แต่ว่าไอ้นิบาตอย่างนี้ก็อุปมาก็มีนะ ก็อีกตัวหนึ่งครับคนละตัวกันนะ อ่ะนี่ดูของรูปสุทธิบ้าง หาปัจจัยทำตัวรูปนี้ อามีนะ นั้นดูของอาจารย์ดีกว่านะ คล้ายๆกันนะครับ มีไหม ปฐมาทุติยาตาติ ยา ทำตัวรูปตถาครับ เตนะปะกาเรนะตถาเตนะปะกาเรนะตถาเตนะปะกาเรนะตถาปะกาเรนะโดยประการเตนะนั้นตถาชื่อว่าตถาแปลว่าโดยประการนั้นเตนะปะกาเรนะตถาศัพท์เดิมคือตาปะการะหลังจากลงนาติยาวิภัตติด้วยวิเศษเนจาหลังจากอาการานแปลงนาเป็นเอนาด้วยอโตเนนะแยกเพียนาตาออกจากสระด้วยปุปมาโตติตามะสารังสาเรนะวิโยจเยโรสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพพยาติมีสระโรเปตุปกตินามยนาตาเบกกัสเรด้วยนาเยปรังยุเจลังปะการะลงนาติยาวิภัตติด้วยวิเศษเนจาหลังจากอาการะแปลงนาเป็นเอนาด้วยอโตเนนาแยกเพียนาระออกจากสระด้วยปุปมาโตติตามะสารังสาเรนะวิโยชาเยโรสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพพยติมีสระโรเปตุปกตินามเมนะระเปปกกัสเรด้วยนะเยรังยุเตเตนะปะการเรนะด้วยประการนั้นอิติอาเทในอัตนี้ลงถาปัจจในอัตปการะด้วยสัพพนาเมหิปการะวาจเนตุทารกวิภัตทั้งหลายด้วยเตสังวิปัตติโยโรปาจาเป็นปกติด้วยปกติจาสาสรันจาสาโรปการะสัพด้วยอุตถานามาปโยโคตั้งตถาเป็นนามด้วยตติตสมาสกิตกานามังวาตเวตุนาติสุจะหลังตถาลงนาตยาวิภัตด้วยวิเศษเนจา หลังจากนิบาโรบนาวิภัตด้วยสัพพสมาวุโสปัสสะคานิปาตาติหิจะสำเร็จรูปเป็นตถาแปลว่า โดยประการนั้นของเราลงสีนะ ลงสีลบสีครับจบเลยนะแล้วอัดของวิภัตที่ถูกลบไปยังอยู่ ตามนี้นะครับ ที่เหลือก็ ไม่ยากนะ ก็ดูเพิ่มเติมนะหลังจากสรรพนามเนี่ยนี่ อย่างเช่น นอกเหนือจากนี้นะ ตรงนี้เป็นอุทาหรณ์ของอาจารย์ที่แสดงครับ อัญเยนะกาเรนะอัญญะถาโดยประการอื่นชื่อว่า อัญญถาลงถาใจหลังอัญญะ อิตเรนะปการเรนะอิตระถาครับตรงนี้เจอนะ อิตระถาเนี่ย เจอยังไงรู้ไหม มันเป็นประโยชน์รัฐคุณะ ถ้าเห็นตัวนี้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ถ้าถือเอาเนื้อความที่กล่าวไว้ข้างต้นเนี่ย โดยตรงกันข้ามนะครับ มันก็จะเกิดโทษเขาเรียกว่าประโยครัฐคุณะได้โทษจาก ประโยคที่ ข้างหน้าเขากล่าวไว้คือถือเอาโดยประการอื่น นะเข้าใจนะ ถือเอาโดยประการนอกนี้ อันนี้ประโยครัฐคุณะ กับประโยครัฐโทสะครับ รัฐโทสะคือได้คุณ รัฐโทสะคือได้โทษอิตระเมื่อไหร่อิตระถาเมื่อไหร่เนี่ยรู้เลยนะครับ ต่อมานะครับอุปเยนะปการเรนะอุภยถา โดยประการ ทั้งสองชื่อว่าอุภยถานะ จากอุภยกับถาปัจจัยเตนะการเรนะตทัตตา ลงทัตตาปัจจัยด้วยตุศัพท์ ใน สัพพะนามิการะวจเนตุถาอากีเนี่ยไหม ด้วยตุศัพท์นะครับ โดยประการนั้นชื่อว่าตถานะ ก็ทุกลูกก็ดูเพิ่มเอานะ ตอนนี้ก็อัญญถานะ ก็ท่านแสดงไว้ ก็ไม่มีอะไรมากนะตรงนี้ก็จบนะครับ แสดงที่ ลง ปฐมยภัตกับตติยภัตในรูปของ ที่ท่านแสดงในอุทาหรณ์น่ะ ที่มีใช้มากนะ นี่ ท่านแสดงสองอันแค่นี้นะดูที่แทงไว้แสดงไว้ สามตัว สามตัวนะครับสามตัวแต่ว่ามันลงได้ทุก วิภัตเลยนะ แต่ในที่นี้ ท่านประสงค์เอาเฉพาะวิภัตที่ใช้เยอะเท่านั้นเอง